พระเจ้า สดุดีบทที่ 13 หัวข้อวันนี้ก็คือว่านานแค่ไหนก็ยังวางใจ พระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับเป็นคำอธิษฐาน ขอทรงช่วยให้พ้นจากศัตรูนะครับก็เป็น บทอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดอีกบทหนึ่งนะครับเราจะอ่านด้วยกันเลยนะครับข้อที่1ข้าแต่พระยาเวห์อีกนานเท่าใด พระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เป็นนิจหรือ พระองค์จะซ่อนพระพักตร์จาก ข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าพระองค์จะต้องตรึกตรองในจิตและมีความทุกข์โศกอยู่ในใจตลอด วันนานเท่าใด ศัตรูข้าพระองค์จะอยู่เหนือข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงพิจารณาและตอบข้าพระองค์เถิด ขอประทานความสว่างแก่ดวงตาข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะหลับอยู่ในความตาย เกรงว่าศัตรูข้าพระองค์จะกล่าวว่า ข้าชนะแล้ว เกรงว่าคู่อริข้าพระองค์จะเปรมปรีเพราะข้าพระองค์ กำลังหวั่นไหว แต่ข้าพระองค์ได้วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงดีต่อ ข้าพเจ้า บทเพลงสดุดีหนึ่ง บทเพลงสดุดีบทที่13นะครับ นี่เป็น คำอธิษฐานที่ ผู้อธิษฐานเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ ดูเหมือนว่าพระองค์ เงียบพระองค์ไม่ได้ตอบ แล้วคำอธิษฐานของเขาก็คือว่าอีกนานเท่าใด อีกนานแค่ไหน เมื่อไรจะได้รับคำตอบ เมื่อไรจะได้รับการช่วยกู้เมื่อไรปัญหามันจะคลี่คลายออกไปเมื่อไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการเนี่ย ปรากฏออกมา เมื่อไรได้รับคำตอบพี่น้องคำอธิษฐานนี้กำลังบอกว่าโอ้คนที่อธิษฐานเนี่ย ทุกข์ทรมานมาก อยู่ในสภาพที่ ทุกข์โศกอย่างมากทีเดียว นะครับนั่นเป็นคำอธิษฐานที่ถามพระเจ้าว่านานเท่าใดนานแค่ไหนเมื่อไหร่พระเจ้าจะฟังพระองค์ลืมแล้วหรือเปล่าพระองค์ยังทอดพระเนตรอยู่ไหมพระองค์ยัง ดูสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ในเวลานี้อยู่ไหมนะ พี่น้องครับในคำอธิษฐานนี้หลายๆครั้งชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันนะครับ บางครั้งเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ตอบเราทันทีทันใด พระองค์มีเวลาของพระองค์และพระองค์ทรงมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับ คำตอบที่พระองค์จะประทานให้กับเรา เห็นไหมครับ แต่ในความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยรู้สึกว่าโอ้นานจังเลย ทำไมพระเจ้าช้ามากทำไมพระเจ้าไม่ทันใจไม่ทันเวลาเลย เราอยากจะให้สิ่งต่างๆที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่พระเจ้าไม่รู้พระองค์ลืมหรือเปล่า ทำไมมันไม่เคลื่อนมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง นานเท่าใดนานแค่ไหนในเวลานี้เราจะเจอกับปัญหาที่รุมเร้าเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินปัญหาสุขภาพปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องการค้าการขายเรื่องธุรกิจ นะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้าตอนนี้เราจะไปยังไงต่อเราจะเอายังไงกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ภาระหนี้สินก็รุมเร้าเหลือเกิน นานแค่ไหนพระองค์จะ ช่วยกู้นานแค่ไหนพระองค์จะ ให้ วิกฤตนี้ผ่านไป ขอพระเจ้าเมตตานะครับในพระธรรมของพระเจ้าเราได้เห็นว่าถึงแม้ว่า ผู้อธิษฐาน ร้องทูลต่อพระเจ้าถามพระเจ้าว่าอีกนานแค่ไหน ศัตรูจะอยู่เหนือเขานานแค่ไหนปัญหาจะอยู่ในชีวิตของเขานานแค่ไหน แล้วเขาก็ บอกว่ากลัวว่าศัตรูเนี่ยจะ บอกว่าชนะแล้วบอกว่า เขาพ่ายแพ้แล้วนะ แต่ในข้อที่5ผู้อธิษฐานได้ อธิษฐานบอกนี้ว่า ถึงแม้ว่านานแค่ไหนถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบ แต่เขายังวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ยังวางใจในการจัดเตรียมของพระองค์ นะแต่ข้าพระองค์ได้วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ถึงแม้ว่านานแค่ไหนก็ยังวางใจในพระเจ้าอยู่ถึงแม้นานแค่ไหนก็ยัง เปรมปรีในทางของพระเจ้าอยู่ เราครับถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้รับคำตอบในเวลานี้ที่เราต้องการ แต่เรายังเชื่อและติดตามพระองค์อยู่ เรายังไม่ได้ทิ้งทางของพระองค์เห็นไหมครับเรายังรับใช้พระองค์แล้วก็ทำในสิ่งที่พระองค์ประสงค์ให้เราทำเรายังอุทิศตัวต่องานของพระองค์ที่พระองค์มอบหมายให้กับเรา เรายังวางใจว่าพระองค์ จะประทานสิ่งดีพระองค์จะประทานคำตอบให้กับเรา แล้วผู้อธิษฐานได้บอกอย่างนี้นะฮะข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงดีต่อข้าพระองค์ ยังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแม้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ท่ามกลางความยากลำบากอยู่ท่ามกลาง ความทุกข์อยู่ท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ ยังชื่นชมยินดียังมีความสุขอยู่ยังแฮปปี้อยู่ยังมีพลังอยู่พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เมื่อผมอ่านพระธรรมของพระเจ้าบทนี้แล้ว ผมก็ตั้งหัวข้อเลยว่านานแค่ไหนก็จะวางใจ เอเมนนะครับ ถึงแม้ว่าจะนานแค่ไหนในเวลานี้เรายังไม่ได้รับคำตอบเราก็ยังวางใจในพระเจ้า ผู้มีความรักมั่นคง พระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงมีพระสัญญาที่ ประทานให้กับเราประทานพระพรให้กับเรา เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าพี่น้องครับพระองค์ทรง เปิดเผยให้กับเราหลายครั้งเนี่ยเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า มันนานจนเราคิดว่าพระเจ้าลืมหรือเปล่า นะครับ พระองค์ทรงลืม นะข้าพระองค์เป็นนิจหรือโอ้จะลืม ไม่ตอบเลยนะครับนะคือมันรู้สึกคนที่อธิษฐานเนี่ยก็ ทำให้เราเห็นถึงความรู้สึกของเขาเป็นความรู้สึกที่หดหู่ท้อใจ เขาตกอยู่ในความยากลำบากอันแสนสาหัส แต่เขากลับรู้สึกว่าพระเจ้า ไม่ทรงอยู่ด้วยและไม่ทรงเต็มพระทัยที่จะให้ความช่วยเหลือ พี่น้องเราสังเกตดูนะสองประการก็คือว่าประการแรก คำอธิษฐานของเรา คำอธิษฐานที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้า บางทีพระเจ้าจะไม่ตอบทันทีทันใด นะครับพระองค์ทรงให้เวลา พระองค์ทรงมีเวลาของพระองค์ พระเจ้าอาจไม่ได้ ประทานคำตอบทันทีทันใด เพราะดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ใส่ใจคำอธิษฐานร้องทูลของเรา แต่ความรู้สึกว่าพระองค์ทรงทอดทิ้งเรานี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาของความเจ็บป่วยความขัดสนด้านการเงินหรือเมื่อมีปัญหา หนัก ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวการงานหรืองานรับใช้ในคริสตจักรนะครับ ในเวลานี้ ในเวลาเช่นนี้เราควรอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะประทานความมั่นใจ ว่า เรายังปิติยินดี ในความรอดของพระเจ้าอยู่เสมอ นะครับประการแรกก็คือ คำอธิษฐานของเราเราจะไม่ได้รับคำตอบทันทีแต่ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงลืมเราแล้วและพระองค์ไม่ตอบเราแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ประการที่สองก็คือ ถึงแม้ว่า เรา คือถ้าเราแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจด้วยความจริงใจด้วยความเชื่อแท้ในพระเยซูคริสต์ ความล่าช้าของพระเจ้า ก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทอดทิ้งเราไป พระองค์กำลังวางแผนที่จะทำให้พระประสงค์บางอย่างของพระองค์ในชีวิตของเราเนี่ย สำเร็จเป็นจริง ความล่าช้าของพระองค์ที่พระองค์ปล่อยให้เรารอให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ ทุกข์ใจ สถานการณ์เหล่านี้พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะ ให้เราได้บรรลุถึงพระประสงค์ของพระองค์ บางประการที่พระองค์ทรงวางไว้ในชีวิตของเรา เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้านี้เราก็คิดถึงสิ่งที่ พระองค์เปิดเผยในพันธสัญญาใหม่นะครับในพระธรรม2โครินธ์บทที่12ข้อที่7ถึง10เนี่ยพูดถึงว่าดูเหมือนว่าโอ๊ตเรา รู้สึกอ่อนล้าอ่อนกำลังเหลือเกินรู้สึกอ่อนแอเหลือเกินแล้วก็ พระเจ้าอยู่ไหน ในพระธรรมของพระเจ้าเปาโลบอกอย่างนี้นะครับ และเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไปเนื่องจากการสำแดงอันยิ่งใหญ่ ก็ทรงให้มีหนามในเนื้อของข้าพเจ้าซึ่งเป็นทูตของซาตานที่คอยโบยตีข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่ยกตัวเกินไป เรื่องหนามนั้นข้าพเจ้าวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถึง3ครั้งเพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความยากลำบาก ในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากเมื่อนั้น เปาโลอธิษฐานกับพระเจ้า ถึง3ครั้งเพื่อที่จะให้หนามที่มีเนี่ยที่เป็นทูตของซาตานที่คอยรบกวน ตลอดเวลาเนี่ยให้ออกไปแต่พระเจ้าก็บอกว่า พระคุณของพระเจ้าก็เพียงพอแล้ว เปาโลก็เลย ขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็ ยอมรับในความอ่อนแอ ข้อจำกัดของตัวเอง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราจำกัดเราอ่อนแอเราไม่สามารถจะทำพระเจ้าก็จะปรากฏ ฤทธานุภาพของพระองค์ก็จะปรากฏเต็มที่ ในเวลานั้น เพื่อไม่ให้เรายกตัวพี่น้องเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเรายังไม่ได้รับคำตอบเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนจะแก้ไขไม่ได้ ไม่ได้หมายว่าพระเจ้าลืมแล้วแต่พระเจ้าประสงค์ที่จะให้เราถ่อมตัวลงยอมรับข้อจำกัดของเราเอง ยอมรับความอ่อนแอของเราเองและพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้านะในพระธรรมฮีบรูบทที่12ข้อที่10 11นะครับ พระบิดาขอไปครับเพราะบิดาที่เป็นมนุษย์ตีสอนเราเพียงชั่วเวลาเล็กน้อยตามความเห็นดีเห็นชอบของพวกเขาแต่พระองค์ทรงตีสอนเพื่อประโยชน์ของเราเพื่อเราจะมีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์ การตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีเลยในเวลานั้นแต่น่าเศร้าใจแต่ภายหลังก็ก่อให้เกิดผลดี ก่อให้เกิดผลคือสันติสุขและความชอบธรรม แก่บรรดาคนที่ถูกฝึกฝนโดยการตีสอนนั้นพระองค์ทรงฝึกเราด้วยสถานการณ์ที่ต้องรอคอยต้องรอเวลาดูเหมือนมัน เป็นสถานการณ์ที่โหดเหมือนกันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่เมื่อเราผ่านสถานการณ์นั้นแล้ว เราก็จะเห็นถึงผลดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่4นะครับบอกว่าอย่างนี้พี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่าน พบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่งเพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้น ทำให้เกิดความทรหดอดทน และจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผล อย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลย พระเจ้าทรงให้สถานการณ์ที่เราต้องรอคอยต้องรอเวลาของพระองค์ต้องพึ่งพระองค์นั้นเป็นช่วงเวลาที่จะฝึกเราเป็นคนที่ทรหดอดทน เป็นคนที่เป็นช่วงเวลาที่จะ เติมเต็มความเชื่อให้กับเราพัฒนาความเชื่อให้กับเราแล้วก็ทำให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งมากขึ้น ในช่วงเวลาที่เราเผชิญกับการทดสอบการ ต่อสู้ในช่วงเวลาหนึ่งจะทำให้เรา ได้ ผลที่ตามมาก็คือ ความเพียบพร้อมความสมบูรณ์แบบที่พระเจ้า จัดเตรียมให้กับเราถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมผ่านสถานการณ์ที่ต้องรอคอยพระเจ้า สถานการณ์ที่ยากลำบากสถานการณ์ที่จะต้องทดสอบตรงนั้น พี่น้องชีวิตของเราก็ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเราเป็นคนดีพร้อมเพื่อที่จะทำงานของพระองค์ไหมคุณสมบัติคุณภาพของชีวิตของเราจะเต็มเพียบพร้อมไหมเราไม่รู้นะครับฉะนั้นสถานการณ์ที่รอคอยแล้วก็ยากลำบากนั้นจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราเป็นคนที่อยู่เป็นไปตามที่พระองค์ประสงค์นะครับ1เปโตรบทที่1ข้อที่6ข้อที่7นะครับก็บอกอย่างนี้นะในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่งเพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญศักดิ์ศรีและเกียรติในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานพระสัญญาของพระองค์ให้กับเราเมื่อเราผ่าน การ ทดสอบ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเหมือนทดสอบทองคำเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็จะได้ ไปสู่ศักดิ์ศรีเกียรติที่พระเจ้าจะเตรียมให้ ในเวลาที่พระองค์ทรงเสด็จมาเนาะในพระธรรมโรมบทที่28ข้อ ในบทที่8ข้อที่28นะครับเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง ร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนที่ ขออภัยแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อผลดีในชีวิตของเราถึงแม้การที่จะต้องรอคอย เป็นอะไรที่ทรมานใจเราแต่เป็น สถานการณ์ที่จะทำให้เรา ได้ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าความวางใจของคุณเป็นอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป อย่างยาวนาน เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ตอบสักทีหนึ่งเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วดูเหมือนพระเจ้าลืมไม่ได้รับคำตอบ ความวางใจของเรา ยังมีอยู่หรือไม่ความวางใจของเราหวั่นไหวหรือเปล่าความวางใจของเรายังมั่นคงไหม เราครับถามตัวเองว่าหลายๆครั้งเมื่อรับใช้พระเจ้า เราก็อยากให้เกิดผลบรรลุเป้าหมายอยากให้เป็นไป ตามที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า ยังไม่เห็นสิ่งใดเกิดขึ้นเลย เรายังวางใจที่จะรับใช้พระเจ้าไหม เรายังวางใจในการติดตามพระองค์ไหม ในขณะที่เราร้องทูลต่อพระองค์แล้วก็ขอพระองค์ทรงช่วยให้ ปัญหาที่เจอในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงินวิกฤต หนี้สินครอบครัว นะทุกๆด้านเนี่ยนะเรายังไม่ได้รับเรายังรออยู่เรายังวางใจในพระเจ้ายังอยู่ในความเชื่ออยู่ไหม ผมเชื่อว่าพี่น้องมีคำตอบแต่ละคนนะครับแล้วเราจะวางใจแม้เวลาจะนานแค่ไหน แม้เวลาจะยาวนานแค่ไหนก็ตามเรายังจะวางใจในพระเจ้าอยู่เราจะวางใจแบบนี้ได้อย่างไร ลองครับอ่านพระธรรมของพระเจ้า ใคร่ครวญพระธรรมของพระองค์ ทำตามพระธรรมของพระองค์ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ให้พระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิต ถ้าเราทำตามสิ่งนี้ เราก็จะสามารถที่จะ วางใจในพระเจ้าได้ในทุกสถานการณ์ในทุกเรื่อง แม้สถานการณ์นั้น มันจะยาวนานแค่ไหนก็ตามเอเมนไหมครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้วางใจพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องครับเราเจอกับสถานการณ์คนรอบข้างก็เจอสถานการณ์แล้วก็ทำให้เกิดความหวั่นไหว คนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะที่ ทิ้งทางของพระเจ้า ไม่ไว้วางใจในพระองค์ หันหลังให้กับพระองค์ แล้วคนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระองค์ เราจะให้เขาวางใจในพระองค์ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย เราจะหนุนใจคนเหล่านั้นให้วางใจก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือเมื่อเรารู้ว่า การวางใจพระเจ้าวันหนึ่งเราก็จะ เห็นถึง พระพรอันใหญ่หลวงที่พระองค์จัดเตรียมให้กับเรา เห็นถึง พระประสงค์ของพระองค์ที่จะเป็นจริงในชีวิตของเรา พี่น้องเมื่อเราไปถึงจุดนั้นแล้วชีวิตของเราเพียบพร้อมมากขึ้นเป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์มากขึ้น ชีวิตของเรามีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดี ถึงแม้เราจะต้องรอคำตอบจากพระเจ้า เราก็ไม่หวั่นไหวเราก็ยังวางใจอยู่เมื่อชีวิตของเรามีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี คนรอบข้าง เขาเห็น มีคำถามเราก็มีโอกาสที่จะ อธิบายแล้วก็บอกกับเขาว่า พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระคำของพระองค์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของพวกเรา เมื่อเขาเปิดใจแล้วก็รับเอาพระเยซูคริสต์แล้วก็ถ้อยคำของพระองค์เขาก็จะมีชีวิตที่วางใจในพระองค์แล้วก็ได้รับพระพรอันใหญ่หลวงเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตในพระธรรมของพระองค์บทนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราก็นำเรา ให้เป็นผู้ที่ อดทนรอคอยไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนก็ยังวางใจในพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิด นี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป